What the hell อะไรวะเนี่ย What เบื่อหรือเปล่าที่ต้องเปิดมือถือฟาร์มเกมข้ามวันข้ามคืน แบตร้อนแถมยังเปลืองค่าไฟอีก ผมขอแนะนำ RedFinger บริการมือถือบนคลาวด์ที่สามารถใช้ได้ทั้งระบบ Android iOS และบนเว็บไซต์ ปล่อยฟาร์มเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ต้องปิดแอป ลื่นไม่มีสะดุด เพราะเครื่องเขาให้มาแรงมาก และเล่นได้หลาย ID พร้อมกันในเครื่องเดียว on เกมข้ามวันข้ามคืนได้แม้จะปิดแอปสำหรับใครที่สนใจใช้บริการ RedFinger ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำลาวาบักร้านรับเติม Robux แบบ ID Pass ID ต้องอายุเกิน 14 วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate 7ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
สวัสดีตอน8โมงเช้าครับทุกคน วัยรุ่นกางเกงหลุดตูด วัยรุ่นกางเกงหลุดตูด <laughs> วัยรุ่นกางเกงหลุดตูดแล้วผมแต่งตัวเป็นแมวเหมือนเดิมอะใส่เสื้อกันหนาวเฉยช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับคุณดูนะก็ใครที่ออกไปข้างนอกก็อย่าลืมใส่เสื้อกันหนาวกันด้วยนะฮะโอเคไหมฮะทุกคนอ๋อเจอแมวอ๋อเจอแมว โอ้แมวปลอม แมวเลย <laughs> ตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่เยอะที่สุดใน map แล้วนะครับคนเยอะที่สุด ตอนนี้ โอ้ยังเป็นลอยกระทงอยู่ โอ้ตกปลากันตรงนี้เหรอนี่ เขามานอนกันเหรอ หรืออะไร หรือว่าเขาไม่อยู่ โอ้โห โอ้ยเครด
เอ้า
สวัสดีตอนเช้าครับ
ถ้าพี่ไม่ ที่ถ้าพี่ ทำไมต้องผมลง ผมต้องเดินด้วยเหรอ
ก่อนนะ
เอ๋
หรือพวกยังโปเกมอื่นจะเดือด
กินอะไรเข้า อ้วนจังเลย
เฮ้ย
หาชื่อมันก่อน
อะไรนะขออีกทีขออีกที
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
มันชื่ออะไรวะอะไรวะ
กินอะไรเข้าไปทำไมอ้วนจังเลย
<laughs> อะไรนะอะไรนะอะไรนะขออีกทีขออีกที <laughs> อะไรนะ
กินอะไรเข้าไปทำไมอ้วน แล้วเราบอกอะไรแล้วเราบอกอะไรแล้ว
<laughs> โดนเตือนใหม่เล
เราบอกจุ๊บมั่ว
ย
พี่ไอ้เกือบโดนเลย
มีเสียงสาวด้วยจุ๊บมั่ว
เอ้ยมันต้องพูด
<laughs>
เอ้ยมันต้องพูดคำนี้คำว่าอ้วง
อ้าว มันจุบอย่างนี้ได้ไงครับ
เดี๋ยวก็บอกพี่
โดนเตือนใหม่ <laughs> โดนเตือนใหม่
มันต้องพูดคำนี้แบบหลบๆหน่อยแบบคำว่าอ้วง
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
โดนเตือนไปเลยชอบเลยชอบคำต้องห้ามนะครับคนดูอย่าหาพูดกันนะครับว่าอ้วนเนี่ย
บอกแล้ว
ไม่งั้นจะโดน Roblox เตือนเอาไม่ตกปลาไปทองไงไปทองมีเปล่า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 เขามีแหละ <laughs> ยืนเป็นเพื่อนเลยขออนุญาต ขี้เผือกขออนุญาตฟังนะฮะ
ไม่ได้แอบมองนะเว้ย มันเห็นเองอ่ะ ก็ผมเตี้ย
นี่ สุกละพอใจยัง
เติมฟรีบีเฉยๆแล้วเว้ย
โอ้ยนี่ไง โอ้นี่ไงหิมะนี่ไงนี่ไงนี่ไง
มันเป็นธรรมชาติ
สวัสดีตอนเย็นครับสวัสดีตอนเย็นครับสวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็น
ฝันดีครับ
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ พูดอะไรนะขออีกทีขออีกที
ฝันดีฝันดี
สวัสดีนะสวัสดีนะ ขออีกทีได้ปะ
ครับนอน ฮะเลยนะ
พูดอะไรอ่ะเมื่อกี้ขออีกทีได้ปะ เขาแบบฟินฟิน ขอบคุณครับ
ครับ นอนกันได้แล้วทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีพี่สวัสดีพี่สวัสดีสวัสดี โอ้ยแย่แล้ว
แมวส้ม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มันดึกแล้วนะพี่ทำไมพี่ไม่นอน
ยังไม่ได้นอน
ฮะทำไมไม่นอน
ยังไม่ได้นอนของจริง
ทำไมไม่นอนพี่ เมียว เมียว เมียว
ขอโทษเรามาง้อ
ง้ออะไร
เรามาง้อ
ฉันไม่ต้องการรับคำขอโทษ ต้องการรับคำขอโทษด้วยเงินสดเท่านั้น ได้โปรดส่งมา มาหมดนั่นแหละ เอามา เอามาหมด กดให้หมด เอาให้หมด ให้หมดนั่นแหละเอามา เอามา
พอยัง
เอามา เอามา
พอยัง
เอามา
เอามา เอามา เอาให้หมด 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 เอามา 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 drop ให้หมด drop ให้หมด นั่นแหละ สวย ทำดี กดให้หมด เอาให้หมด
เข้าข้างคนชนะ เข้าข้างคนชนะ เอาให้ได้นะ ลงทุนไปเยอะ
ได้เลยเพื่อนได้เลยได้
โอ้ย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 ทำไมทำงี้วะเฮ้ยมาทำงี้วะเฮ้ย เฮ้ยมาทำงี้วะเฮ้ย
ตามติดตามติด
ที่เห็น
อะไร
ไอ้หนุ่มทรงเซ็กโอ
อุ้ยตัวอะไรวะ เอ้ยมันตัวใหญ่จังล่ะ
เหมียว
ขยาย
เมื่อกี้หนูลืมเปิดไมค์
เหมียว
เจอได้ยินเสียง
โอ้เต็ม
อะไรนี่รุ่นน้อง
ขามีเงาด้วย
น้องชายน้องชาย
ชื่อคุณว่ามันเคยเจอมันเลย
ไม่
พี่คิง
ที่ผมพี่นะ
เฮ้ยพ่อหนุ่มเบนเทน
พี่ชายผมเอง
กูเจอพุทธันเลยเชี่ยพุทธัน อันนี้เขาเป็นไรอะทำไมเขาไม่นอนดี
เขานอนที่นอนเบื่อก็เลยอยากลองนอนพื้น
ๆอ๋อ ไม่เปื้อนเหรอ เปื้อนหลังนะ นอนดีๆไหมฮัลโหล คุณด็อกเตอร์ แองเจลิน่า
ดรแองเจลิน่า คุณดรแองเจลิน่า
คุณด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์
เธอคุยกับแมวส้มหน่อย
เหี่ยว เอ้า
เขาหนี
โดนรังเกียจ โดนรังเกียจไอ้เหี้ยจิงเหลนมีปีก นี่เป็นตัวอะไรเนี่ยเอาสักอย่างดิโอ้โหย
นี่พี่มาดูนี่แมวส้มของจริงนี่พี่
เรา21อ่ะ
นี่แมวส้มของจริงเนี่ย อ๋ออันนี้ของปลอมอ๋อนึกว่าคน
เราอายุ23ค่ะ
เห็นไหมคุณแบบ กำลังดีเลยเนาะ
ดูแมวอ้วน
เขาเรียกว่าสาวสวยเนี่ย
แมวแล้วนะแมวแล้วนะขออีกทีขออีกทีมาแล้วนะ
แมวอ้วน
อะไรนะอะไรนะไม่ได้ยินเลยอะ
พูดสองรอบด้วย
อะไรนะ
ไม่โดนนะไม่โดนนะไม่โดนนะไม่โดน
พักใจนี่แหละนะ พักใจที่ไม่ค่อยได้พักเท่าไหร่
ไม่บอกครับไม่บอก
โดนแบนเลย
ไม่บอกครับไม่บอก
ไม่บอกครับไม่บอก
โดนแบนใหม่
แล้วทำไมพีทตกปลาบนพื้นอ่ะ
ว่า
โอเค
ต้องเหวี่ยงใหม่นะ
เขาอาจจะหัน แอบมองคุณหรือเปล่าครับ
ใช่เด็กเขามีใจเขามีใจจริงๆแล้ว
เขาเรียกว่าสัญญาณใช่ไหม
ไม่ผู้หญิงมันเป็นอย่างนี้แหละมันเขินแล้วมันก็จะแบบพูดจาแบบ
ตกใจ
ว่า
อะไรอยู่หน้าจอ
อะไร
ที่ไหน
ไม่ใช่แล้วคำถามที่ผมถามว่ากินข้าวอะไรตอนเช้าอย่าลืมดิ ไม่บอก
เจ๊น้องอ่ะ หรอ
เขาบอกว่า
ครับผมอยากรู้ว่าพี่กินข้าวอะไรตอนเช้า
เขาพูดว่าผมอยากรู้เขากินอะไรตอนเช้าเขาดีผมอยากได้
ใช่ อยากมีหมาเด็กเป็นของตัวเองหรือเปล่าส่งไอจีให้
เฮ้ยอย่า
เนี่ยหมวก
เว้
ก็เอาไอจี
เอาแล้ว
What the fuck
ใครทำอ่ะ
ตกใจเลย
ใครมันทำอ่ะไม่แล้วมันเล็งผมได้นะเมื่อกี้นะผมขยับไม่ได้
น่าจะไอ้แมวถังแก๊ส
โอ้ไม่ใช่กู
เขาทำคุณได้อย่างไรเล่า
จริง
ไอ้เดินเองมันเหนื่อยข้างหลังผมจ้ะ
เย็นโอ้คนมุงอ่ะคนมุงเลย
เดินเองมันเหนื่อยนะ
พี่ขอดอกไม้หน่อยดีรู้จัก
น้องพี่เสียใจ
เราเพิ่งรู้จักกันนะ
เอาหวังโปรไหม
เสียใจอ่ะ
อุ้ยดอกไม้ใครอ่ะ
เอาหา
น้องเสียใจว่าน้อง
เสียใจให้หยัง
มันเป็นยังไง
ขอบคุณ
เขาเมินพี่ว่าน้องเขาเมินพี่จัดเลยน้อง
เคยเห็นอ่ะ
บอกเป็นหยังค่ะผมไม่ได้จริงใจสักหน่อย
เธอรอเราแป๊บ
จริงจัง
ของ
ให้
ไม่
ไม่แล้วแบบ
ให้
เรา
ออกเข้าใหม่ก็ได้นะ
เรามีแค่เนี้ยเราพอจะมีหวังไหม
อ๋อ
หวัง
เฮเตอร์คนไหน
เนี่ยได้แล้วเนี่ยไม่รู้ใครมาให้เนี่ย
พี่บอกมีแค่นี้พอจะมีหวังไหมดูในมือเขาสิพี่อันเบิ่มเลยอ่ะ
ให้หมดให้หมด
ก็บอกว่าเรามีแค่นี้เราพอจะมีหวังไหมคุณแบบ
โอ้เต็ม เต็ม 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 โอ้ผู้ชายชัวร์ ผู้ชายแน่ๆเลยก็ดูดิผู้ชาย แน่ๆ
เฮ้ย คนนั้นปะเนี่ย
พูดดิ
ใช่เปล่า
พูดออกมา
ไม่พูด
พูดออกมา
แล้วผมเร็วชิบหาย
ใครมันมาวะ
ใครมันมา
ล้อเหลียนล้อเหลียน
เคนได้ยินเสียงกูบ่เคน
เฮ้ย ปล่อยภาษาบ้านเกิดออกมาเลยทีเดียวเชียว มันสุโก้ยไปเลยนะ